เรื S <S ่องนะคพากยสุดที่เรา,ลาเล่นไปโดนท้ายที่เลตลกออันนั้นคืออันนั้นคือเราเ,ราเล่นคลิปให้ให้เพื่อนด่าแล้วเขาจะพูดอะไรก็ได้แล้วก็บางคนเชื่อว่ามันคือเรื่องจริงแต่มันไม่ใช่ <S <S 2> <S 2> ก็เลยต้องแบบให้้ทุกคนเข้าใจว่าไม่ใช่เรื่องจริงมันคือแค่เล่นเพื่อคลิปอย่างเดียวครับใช่คือทีมงานแล้วก็เอาวาหรืออะไรมัาเตรียมกันไว้หมดแล้วอะไรครับทุกคนมาเตรียมกันไนวนไไ้หมดแล้วใช่มันก็แค่มันก็แค่คลิปที่เราเราพูดตลกๆแค่นั้นเลยครับใช่ แกมเขาแต่งเรื่องขึ้นมาเหมือนเขาชี้แจงอ๋อถ้าเกิดว่าเรื่องไม่ถึงว่าตอนนั้นที่พูดชนะรู้ว่าเป็นเรื่องที่แต่งค่ะแต่ว่าถ้าพูดจริงตอนแรกก็แบบมีคิดนิดนึงว่าอุ้ยใช่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เพราะว่าหนูไม่ได้อยู่ในคิดตอนนั้นค่ะแต่ตอนจบก็รู้ว่าใมชใชนนี้ใส่พี่เมย์อยู่แล้วแต่ทีนี้มันจะมีแฟนคลับของหนูแฟนคลับคู่เราที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะพี่เดย์ก็เลยออกมาชี้แจงเพราะว่าเราแล้วแฟนคลับเราแล้วเราก็อยากให้คู่รู้สึกสบายใจไม ของคนที่เรกถอดันใช่ใช่วันนั้มันอาจจะแค่บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยไม่น่าเล่นแบบนั้นก็เลยเราเราขอโทษเพราะว่าแฟนลับเป็นเป็นเหตุผลที่เรามีวันนี้<ช>และถ้า<ช>ไม่มีพวกเขาเราก็ไม่มีวันนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่อยากให้ใครรู้สึกไม่ดีราเลยขอโทษเขาไปก่อนครับใช่แบบนี้มันจะกดดันไหมครเราจะทำคนเนต์อะไรแล้วอนานทต้องแชรคือมันมันไม่ได้กดดันเพราะมันเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วเราทํามาอาชีพนี้มาสิบปี แต่ก็ใครๆก็มีผิดพลาดแล้วก็ไปต่อเรียนรู้แล้วค่ะไม่อยากให้ใครรู้สึกไม่ดีก็เลยขอโทษเขาไปก่อนใช่ครับตอนแรกที่เลือกคอนเที้ยเราไม่คิดเลยว่าฟีดแบ็กจะออกมาแบบนี้ใช่ครับใช่แต่มันไม่ได้มันฟีดแบ็กมันไม่ได้แย่นะครับมันแค่บางคนทรงมานชนตัวเอ้ยอันนั้นไม่น่าก็เลยรอแค่ขอโทษไปก่อนแต่เรารักแฟนครับทุกคนแล้วก็มันเป็นสิ่งที่สําคัญที่จะแคร์ความรู้สึกพวกเขาใช่ครับระมัดระวังมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ ใช่ครับเราก็พยายามเรียนรู้ทุกวันเรามัดระวังมากขึ้นทุกวันเลยครับใช่ใช่แต่มันไม่ได้เป็นอะไรใหญ่โตคือเอาจริงๆแบบนักข่าวเขาเอาไปเล่นโดยที่มันไม่ได้เป็นเรื่องอใช่มันแค่ลงสตอรี่ธรรมดาทั่วไปแต่ก็เราก็ขอบคุณที่ที่ทุกคนมาทำข่าวไปเรื่อยๆครับแล้วอย,าายอออว่างที่วานี่จะตอบอะไรบ้างเพราะหลายคนก็มองว่าเราอะไรแบบ ส่วนตัวคือหนูเขาพี่เนทมาสองปีแล้วก็รู้ว่าเขาเป็นคนจิตใจยังไงอะไรแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้คนเปิดใจให้เขาค่ะเพราะว่าตอนนี้ที่บ้านหนูก็แบบโอเคกับพี่เนทอะไรแบบนี้นค่ะก็อยากให้เปิดใจให้เขาส่วนแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยหนูเข้าใจเลยเพราะว่าส่วนตัวสําหรับหนูแฟนคลับก็เหมือนครอบครัวเขาเป็นคนที่ให้เราด้วยแล้วเขาก็เป็นคนที่ตําหนิเราเพื่อแบบอยากให้เราดีขึ้นหลายคนก็เป็นหัวหนูก็จะมองในด้านดีว่าหลายคนมาจากพลังงานดีมาจากแบบเหตุผลที่เขาอยากให้เราทําได้ดีอะไรแบบนี้ค่ะก็แบบเคารพทุกคนแล้วก็อยาก ก็หลังจากนี้ก็จะระวังมากขึ้นแล้วก็จะบอกพี่เนทด้วยค่ะว่าแบบเอ้ยเราต้องระวังความรู้สึกอของแฟนคลับมากกว่านี้นะ,ะเอาทิ่ตอนแรกกอเรารู้เรื่องอะเราเราหึงมาก เพราะว่าจริงๆหนูจะมีเล่นโทรศัพท์เขาบ้างอยู่แล้วแล้วมันก็มีอินส่าแกันมันก็จะดูได้อยู่แล้วว่าแบบกดไลค์โพสอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า<ช>ส่วนตัวก็ไม่ได้โกรธถ้าพี่เนทจะไล,ล์รูปผู้หญิงคนอื่นเพราะหนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ผู้ชายจะไล,ล์รูปผู้หญิงคนอื่นหรืออะไรแบบนี้อยู่แล้วะคะ<ช>่ะก็่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขาแสดว,ว่าร<บ>ูาตได้กดไลค์ผู้หญิงได้เน้นจร้ิงได้ ใช่คีแ่แบบไม่เป็นจีบไม่เป็นจีบอะไรแบบนั้นเลยเบอร์สุดเลยหน้าหน้าไอจีของผมก็มีแต่ผู้ชายที่ออกกำลังกายกับมวยอ <c oughs> ย่างเดียวถ้าก็ว่าเป็นคนไลค์คนอื่นมันจะขึ้นมาทำแอัลกอริทึมั้งนะครับก็เลยไม่ได้เป็นเรื่องไม่ใช่ก็ไดกับแฟนคลับยังไงผมว่าส่วนใหญ่แฟนคลับในวันตัดเศษตู้เศกมากกว่าเรื่องการเชื่นโอ้ไม่ถึงแค่แฟนคลับยังไง <c oughs> ใช่ไหมไม่หรอกว่าทำความเข้าใจกับเรื่อง ปลอัยสหับหน่วครอบครัวแล้วเขา คือหนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ Amazing มากที่มีคนที่เป็นเหมือนชอบคนแปลกหน้าที่เราไม่เคยเจอกันด้วยซ้ำหรือบางคนดูเราแค่ออนไลน์แต่เขารักเราแล้วเป็นห่วงเราขนาดนี้หนูมองว่ามันคือคำโชคดีค่ะแล้วก็ทําความเข้าใจด้วยกันมองด้านบวกว่าเขาทํามาจากเหตุผลที่เขาเป็นห่วงเราไม่ได้มาจากมุมไม่ดีไม่ได้มาจากมุมลบที่เขาแบบอยากทําลายคู่ของเรา <S <S แต่เขามาจากเป็นห่วงภาพ,พลักษณ์ของเราทั้งคู่หนูก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบค,คุณแล้วก็หลังจากนี้ก็จะระวังมากขึ้นแล้วระวัองอย่างเนี้ยพวกเราทั้งคู่เราต้องเวลาจะทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยต้อง กันก่อนไหม <S 1> <S 1> ใช่ค่ะ <aşk> ตอนนี้ก็มีปรึกษาตลอดเลยก่อนจะลงอะไรตอนนี้ก็คือก่อนที่ทีมงานดูก็จะให้ครอบครัวดูด้วยค่ะเพื่อให้มั่นใจว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่แบบไม่ได้ทำรายความรู้สึกอะไรใครแต่ถ้ามีอะไรที่แบบเราทําแล้วทำรายความรู้สึกอะไรก็แบบต้องขอโทษด,ด้วยนะคะถ้าอะไรที่เราทําแล้วแบบเราไม่ได้พิจารณาอย่าง,งถี่ถ้วนหรือเราอาจจะจะประมาทหรือไม่แน่ใจอะไรแต่เราก็อยากทำคอนเทนต์ให้ออกมาดีที่สุดให้คนดูมีความสุขแล้วเราทําแล้วก็ภูมิใจด้วยค่ะใช่ตอนนี้นับอะไรที่เป็นบ้า,มา,านมาครอบครัวเราตอนแรก อ๋อะไรมรือเปีาว่าเขาก็เข้าใจอ๋อเขาเข้าใจค่ะเขารู้ว่า เขารู้ว่าทุกอย่างมีสองด้านอยู่แล้วเหมือนเหรียญก็มีทั้งหัวแล้วก็ก้อยแม้แต่แม่กับคุณพ่อก็จะพูดแม่ใจพระธุทมเจ้าก็โดนดินทานแม้แต่ธรรมชาติก็โดนก็โดนตำหนิถ้าสมมุติว่าเขาอยากปลูกต้นไม้แต่ว่าฝนตกพอดีอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะชมสิ่งนั้นแต่ถ้าบอกว่าคนกําลังกลับบ้านแล้วฝนตกรถติดก็จะด่าธรรมชาติแม่ต่ธรรมชาติก็ยังโดนตำหนิเลยค่ะก็เลยมองว่าคุณพ่อก็บอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาให้ยอมรับมันแล้วก็ไม่จมปลักไปกับขับมันค่ะเพราะว่าตอนนี้ครอบครัวเราก็เปิดรับ คือแบบร้อยเปเซ็นแล้วไวเกียบแล้วอะไรใช่ร้อตแล้ว,<ช>ลวตอนนี้คือเปิดรับร้อปอร์เซ็นตมีแค่คุณปู่มีแค่มีแค่คุคณปู่ค่ะที่เนแบบยังแบบอยากเรียนรู้มากคือเหมือนอยากรู้ว่าเอ้ยเขาเป็นยังไงเพราะเวลาเป็น ใไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับแต่ถ้าใครเห็นก็ดีเอ็มมาได้เลยใครครับต่อไปนะครับคอนเทนต์คนที่สามถ้าคอนเทนต์พูดถึงคนอื่นอะไรอย่างเชี้แบบที่พีนายพต้องระวังมากขึ้นไปเรื่อยๆใช่ค่ะจต้องระวังมากขึ้นอย่างเี้ตโดนไม่ต้องูหล้างรุเซ่ใช่ล้างพุเซ่เลยครับแต่ถ้าใครเห็นก็ดีเอ็มถ้าใครเห็นก็ดีเอ็มน้องเอวาได้เลย สมว่าคนที่ดูทางคลิปแจมๆนั้นเขาจะแยกแยะได้ระหว่างความจริงกับอันการเล่นแเราอาจจะบอกอาจจะจำกัดบอกด้วยเพื่อให้คนดูสบายใจมากขึ้นแล้วที่คมมาผมจะเป็นยังไงบ้างแล้วผมจะพดกับใครตอนนี้ก่อน มาไหนไปกับช่างกล้องอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็มีทีมงานเขาที่เป็นหมูนเพื่อนด้วยมีพี่เนที่เป็นเพื่อนก็รู้สึกว่าสนุกมากขึ้นแล้วก็ไม่หงำก็พแล้วนี่ล่ะคะลงตัวไหมสองปอีหรือว่ายังต้องปรับตัวตอะไรกันอยู่เคอลงตัวแต่ยังไงมันต้องมีการปรับตัวตลอดนะครับเพราะว่าถ้าเราอยู่เดิมๆไม่ได้ปรับตัวมันจะไม่ก้าวหน้าจะไม่พัฒนาไปไหนหก็เลยเราเรียนรู้ไปด้วยกันพัฒนาไปด้วยกันแล้วก็ก็เป็นกําลังใจให้ตลอดคือตั้งแต่เราพบกันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ก้าวหน้าไปเเรื่่่อยๆไมวาาจะป็นนง อาชีพชีวิตส่วนตัวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวว่ารัที่อยู่ในสายตาของมันเป็ทกดดตลอดอ่ะมีความกดดันอะไรบ้างสำหรับผมไม่ไม่มีความกดดันนะครับมันก็มันเป็นอาชีพที่เราเลือกเองและก็มันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับคือแน่นอนคนก็มองเขาดูคลิปของเราแต่เราก็พยายามเป็นตัวอย่างดีที่สุดที่เราเป็นมาได้ครับการที่การที่พบคุณหนูหมื่นล้านอ่ะเนี้มันสร้างความกดดันหรือสร้าง เือผมไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ทำให้มมมผมกดดันอะไรเพิ่มเพราะว่าผมไม่ได้มองเรื่องเงินคือมองที่ตัวเขาเองนะครับก็เลยมันมันอยู่ระวังแค่สองคนว่าเราจะเราจะไปด้วยกันได้หรือไม่แล้วก็พอเราเจอกันพอเราเรียนรู้เราก็พัฒนาแล้วก็แน่นอนครับคนนี้คือน่ารักที่สุดเลยครับแต่เพราะเขาเคยมาแบบทยอยยีน้องแต่งงานกันไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วกับเบวาแะ้วครับคนนี้ยังไงครับเราจะมีแพลนเห็นไหมร้าจริงหลังแต่งอรไหมนี่ พี่เดต้องตอบพี่เดียต,ต,ต้องตอบใช่ไหมครับมันเป็นงเลยมุ่งพร้อมนะครับก็มันเหลือใช่ครับเดี๋ยวมันเรือก็ต,อต้องต้องพี่สุดต่อไปเรื่อยๆต้องรอคุยกับพ่อแม่ของน้องแลม่ของน้องแล้วก็รอให้วันที่งานอาชีพทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวแล้วก็เราพร้อมนะครับใช่ครับในวันหลังก็พ้อมเข่าพรอมนั่งในเดี๋ยวถ้าปีนี้ใช่ไหมคะปีนี้รู้สึกว่าย,ยัางไม่อ่อนใช่เพราะว่าเพราะว่าหนูรู้สึกว่าอยากทำนาย ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอันนี้ส่วนตัวก็รู้สึกว่า2ปีเป็นเวลาที่สั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าอย่างที่อากองจะสอนตลอดระยะทางพิสูจน์คนเนี่ยก็อยากให้เขาพิสูจน์กันไปเรื่อยๆเพราะว่าหนูมั่นใจว่าเหมืึงคำพูดที่ว่าถ้าคู่กันแล้วก็ไม่แกลกันหนูว่าเชื่อว่าถ้า what วัด be will be แบบเนี้ยค่ะก็คิดว่าแต่ตอนนี้ก็รู้สึกมั่นใจในตัวแต่เขาพิสูจน์ตัวตอเองมาสองปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราเรายังเหลืออะไรที่อยากให้เขาพิสูจน์อีกว่าเขาก็พร้อมที่จะแต่งแล้วเมือ่อกี้เขาบอกแต่นี่ก เลยเพราะว่ามันเราอยู่ด้วยกันตลอดแต่ว่าพี่เนมเหมือนบางนานๆทีจะไปบ้านเมื่อจะอทิตยละครัก็แบบอาทิตย์สอง,งครั้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วด้วยความที่อากงหนูวอยู่เยอะแล้วด้วยหนูก็อยากให้แบบเขาแฮปปี้กับไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่เราเลือกก็อยากให้เขารู้สึกสบายใจแล้วก็มีความสุขตอนนี้ปีนี้หนูไม่พร้อมแน่นอนใช่ค่ะดีๆไม่ได้รุนนะคะทุกคนงานยุ่งเกินไปเลยไม่เกิดก็ไปเกิดสําหรัะไม่เกิดก็ไปเ่ิดรอ เอาจริงๆริคนเรามาถึงวันนี้เราเพิ่งลงเครื่องจากแคนาดาแล้วมาทำงานทันทีแล้วพอวันนี้เสร็จปุ๊บเราก็มีต่างประเทศอีกเลยปีนี้งานยุ่งมากปีนี้งานเยอะมากรอได้ใช่ไหมเราอะรอรอได้สบายเลยครับสิบปีสิบปีก็ได้ครับสบายร้อยปีใช่ครับสวัสดีค่ะสวัสดีพี่พงศ์ศักดิมากเลยนะคะขอบคุณมาะได้เลยค่ะขอบคุณคได้ครับ